หลังคลอดปุ๊บโหยหิว กินจุกกินจิกกินเยอะมาก กดหลังคลอดสุดๆไปเลย คือทำให้เราก็กินดื่มไม่หยุด รู้ตัวอีกทีตัวบวมจ้ะใส่เสื้อผ้าไม่ได้ เสื้อผ้าคับไปหมด เอวหนาเตอะเลยจ้ะแม่บอกตัวเองว่าไม่ไหวแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่านั้นแหละอันแน่รู้ใช่ไหมคะว่าจะมาป้ายยานี่เลยสิ่งที่ได้ไปหามาแล้วก็ลองมาก็จะเป็นตัว Bella B คุมหิวตัวนี้เลย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับแม่หลังคลอดนะให้นมสามารถทานได้แล้วก็แม่ที่เป็น G6PD ก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ เขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังนะคะในเรื่องลดฮอร์โมนหิว แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนอิ่มนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรง ใครที่มีการผมร่วงก็ช่วยได้นะคะ เติมภูมิคุ้มกันแล้วก็แถมยังบำรุงสมองต้านอนุมูลอิสระทำให้นอนหลับสบายแล้วที่สำคัญก็คือทำให้ผิวแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะหลังคลอดแรกคุณแม่ให้นม ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยคุมหิวให้ตัวเอง หรือให้ร่างกายสุขภาพดีแนะนำเลยนะคะ Bella B คุมหิวตัวนี้ไปตามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะคะ